Gun The Star
ค่ะ
ครับ
เริ่มเลยจ้ะ
ก็ การเลยใช่ไหมครับก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็เป็นเกียรติมากกับตัวกันนะครับเพราะว่าได้มีโอกาสรับรางวัลในสาขาเพลงไทยสากลนะครับก็คือเพลงหวังดีประสงค์รักครับผมก็เป็นเพลงที่ จะบอกว่าขอบคุณพี่โปรดิวเซอร์แล้วก็ทีมงานทุกคนที่มีเพลงนี้ให้กันนะครับเพราะเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับ คือเป็นเพลงสไตล์ป๊อปครับแต่ว่ามีการนำคำไทยๆเนี่ยไปใส่ในเพลงนี้ทำให้รู้สึกว่ามันมีการผสมผสานระหว่างดนตรีป๊อปกับการนำคำไทยๆเก่าๆเนี่ยมาใส่ด้วยก็รู้สึกว่าเป็นการผสมผสานแนวใหม่นะครับผมที่ทำให้
ค่ะ
เยาวชนหลายๆคนก็หันมาร้องเพลงที่มีความแบบเป็นไทยมากขึ้นด้วยครับ
อื ม ค่ะก็สำหรับแก้มนะคะปีนี้เป็นปีที่2แล้วที่ได้รับรางวัลเพลงในเพลงนะคะก็ สำหรับรางวัลนี้เนี่ยแก้มรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณนะคะทางคณะกรรมการทุกท่านที่ให้รางวัลนี้นะคะ สำหรับเพลงที่แก้มได้รับรางวัลใน สากลหญิงนะคะก็คือเพลงแค่คำคำเดียวซึ่งร้องประกอบละครเรื่องมาลัยสามชายค่ะก็คือเรื่องนี้ที่แก้มว่าที่แก้มได้รับรางวัลนี้เนื่องจาก ทั้งตัวเพลงแล้วก็ละครด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นความโชคดีของแก้มค่ะที่ได้ร้องเพลงดีๆแบบนี้ค่ะรวมถึงก็เป็นอยากจะเป็นคนคนหนึ่งค่ะที่ บอกน้องๆเยาวชนทุกคนนะคะว่าภาษาไทยของเราเป็นสิ่งสำคัญมากๆแค่ บางคำเนี่ยใช้ผิดก็คือผิดเลยเพราะฉะนั้นยังไงฝากถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะ ค่ะของแก้มเองก็เป็นเยาวชนคนหนึ่งนะคะถึงแม้ที่จะตัวใหญ่มาก <laughs> ทุกคนก็คิดว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่มากแล้วแต่ว่าก็ยังเป็นเยาวชนคนหนึ่งอยู่นะคะที่ ต้องการที่จะ สืบทอดในเรื่องของการพูดอย่างแก้มเนี่ยเมื่อก่อนจะพูดเร็วมากแล้วก็รัวมากแล้วก็บางคำก็อาจจะไม่ชัดแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือฝึกในการพูดเพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนก็อยากจะฝากเหมือนกันนะคะภาษาไทยเนี่ยจริงๆแล้ว มันเป็นภาษาแม่ภาษาพ่อของเราเป็นภาษาบ้านเกิดของเราเองแค่การพูดรอเรือกับลอลิงเนี่ยมันเหมือนกับว่าสื่อออกมาแล้วว่านี่คือภาษาของเรานะเพราะฉะนั้น คำทุกคำค่ะที่พูดออกมามันมาจากใจของเราเพราะฉะนั้นพูดให้ชัดพูดให้ฟังน่าฟังแล้วก็ เคารพต่อผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองด้วยค่ะ
ครับผม สำหรับกันครับก็ ครับเป็นเยาวชนคนไทยคนหนึ่งแน่นอนครับผมก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการ อนุรักษ์ครับภาษาแล้วก็ในเรื่องของการทำเพลงด้วยเพราะว่ากันก็ได้มีโอกาสเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นศิลปินในการถ่ายทอดบทเพลงต่างๆนะครับในอัลบั้มไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มหรือว่าซิงเกิลต่างๆก็อยากจะถ่ายทอดบทเพลงต่างๆด้วยภาษาไทยที่ชัดเจนออกมาให้ทุกคนได้ฟังด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ